คนที่กำลังทำมาค้าขาย วันนี้ผมเชื่อว่าก็เริ่มที่จะหวั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าทำไมกำลังซื้อมันหดหาย พี่น้องประชาชนที่กลับภูมิลำเนากลับมาเยี่ยมบ้าน การจับจ่ายใช้สอยทำไมมันลดลง ผมเชื่อว่าคนที่ทำมาค้าขายอยู่วันนี้น่าจะจับสัญญาณบางอย่างได้ และในขณะเดียวกันสัญญาณนี้มันก็เป็นตัวชี้บ่งให้เห็นว่า ผู้บริโภคเองหรือคนที่เป็นผู้ซื้อเนี่ย วันนี้เงินในกระเป๋ามันเริ่มร่อยหรอ เมื่อเงินในกระเป๋ามันร่อยหรอมันก็ส่งผลต่อการจับจ่ายใช้สอยที่มันจะลดลงตามไปด้วย วันนี้สิ่งที่ผมได้พูดภาพรวมให้ท่านผู้ชมได้เห็น ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองร้อยเรียงสิ่งต่างๆที่ผมได้พูด และลองเอามาพิจารณาและวางแผนชีวิตดูว่า อะไรคือปัญหาอะไรคือความเสี่ยงอะไรคือความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเรา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็วันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ ก็ผ่านช่วงวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยมาแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชน กำลังเดินทางกลับไปสู่ ภูมิลำเนาของพวกท่านนะครับหรือว่า กลับไปทำงาน สำหรับพี่น้องประชาชน ที่ ทำงานอยู่กรุงเทพมหานครหรือ เขตปริมณฑลหรือเขตอุตสาหกรรมต่างๆนะครับบนท้องถนนก็จะคาคร่ำไปด้วย รถยนต์นะครับ ก็ฝากถึงความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนผู้ใช้ถนน ที่กำลังเดินทางอยู่ณขณะนี้ก็ขอให้เดินทางด้วยความ ปลอดภัยนะครับก็ขอให้ระมัดระวังในการขับขี่ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนในการที่เราจะใช้ถนนร่วมกับคนอื่นนะครับ เรื่องของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มันมีกฎหมายที่ห้ามคนที่ขับรถ ทำการดื่มแอลกอฮอล์ในขณะขับรถยนต์นะครับก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็ขอให้ยึดเรื่องของ กฎระเบียบ วินัยการจราจรต่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและผู้ที่โดยสารไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้น ช่วงภารกิจหรือเทศกาลหยุดยาวในช่วงสงกรานต์ ผมเองก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้นำเสนอคลิปเรื่องราวต่างๆลงใน YouTube ในช่วง เทศกาลวันสงกรานต์นะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่สะดวกนะครับในการที่จะตัดต่อคลิป มีทั้งเรื่องของกิจกรรมในหมู่บ้านนะครับเรื่องของวันสงกรานต์และก็มี FC นะครับจากจังหวัดสมุทรปราการ มาเยี่ยมเยือนโคกหนองนาของผมนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะใช้เวลาในการที่มา ดูโคกหนองนาใช้เวลาในการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับตลอดระยะเวลา3วัน ที่ผมกับพี่วิชัยและแม่หยกได้มีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ผมก็ได้นำเสนอออกไปใน ช่อง YouTube ของผมนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไป รีรันดูได้นะครับว่าสาระต่างๆอาจจะมีสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอยากที่จะนำเสนอบางแง่มุมนะครับ ให้ท่านผู้ชม ได้เตรียมตัวได้ตระหนักและก็ระมัดระวังในเรื่องของชีวิตเรานะครับ หลังจากที่พี่น้องประชาชนคนไทย พวกเราได้หยุดยาวในช่วงวันสงกรานต์นะครับ ทุกคนก็มีความสุขในการที่ได้กลับมาเยี่ยมเยือนนะครับกลับมาหาคนที่เรารักนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่ ช่วงวันเวลาความสุขของพวกเรานะครับ มันก็ได้หมดไปแล้วนะครับต่อจากนี้มันก็จะกลับเข้าไปสู่โหมดของการทำงาน หลายๆคนนะครับ บางคนก็ทำงานรับราชการบางคนก็ทำงาน บริษัทเอกชน บางคนก็อาจจะ ทำงานค้าขายต่างๆนะครับ สิ่งที่ผมอยากที่จะ ฝากไปถึงท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้คิดนะครับ ก็คือว่าที่ผ่านมานะครับมันยังไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในโลกนี้ เพราะฉะนั้น ยุคก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ย รายได้มันจะค่อนข้างที่จะคงที่หรือ stable แต่พอมาวันนี้นะครับ มันมีการแข่งขันกันอย่างมากมีการเปลี่ยนรูปแบบการซื้อการขาย มาสู่เรื่องของอีคอมเมิร์ซหรือระบบออนไลน์มากขึ้น แล้วมันก็ยังเกิดเรื่องของสงครามการค้ากันเกิดขึ้น ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ มันจะส่งผลกระทบไปต่อแหล่งรายได้ของพี่น้องประชาชน ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ อย่างข้าราชการเองวันนี้ เงินเดือนรายได้ที่ได้ มาจากภาครัฐ วันนี้นะครับ เราลองมองกลับไปว่า แหล่งที่มาของรายได้ของ ภาครัฐเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็คือ มาจากการจัดเก็บภาษี วันนี้ภาษีของรัฐบาลที่เก็บเข้ามา เพื่อที่จะนำมาเป็นรายจ่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือนข้าราชการสวัสดิการต่างๆหรือการลงทุน รายได้หลักรัฐบาลมันก็จะมาจากเรื่องของการ จัดเก็บภาษี เรื่องของสินค้าออก สินค้าเข้า หรือจะเป็น รายได้จากภาษีเงินได้นะครับ ของพี่น้องประชาชน ภาษีจากการซื้อขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นแวตอะไรต่างๆในประเทศไทย และอีกรายได้ส่วนหนึ่งก็คือรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาภายในประเทศไทย วันนี้พวกเราลองมองนะครับว่ารายได้ที่รัฐบาล กำลังจัดเก็บ มันดูแล้วทิศทางมันเก็บได้มากขึ้นหรือเก็บได้ลดลง ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็มองออกไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือ มันย่อมส่งผล ต่อให้การจัดเก็บรายได้ของภาครัฐ ไม่ได้ไปเป็นตามเป้าหรือว่าน่าจะมีแนวโน้มลดลง เนื่องจาก เรื่องของการแข่งขันทางการค้าเรื่องของการกีดกันการค้าการขึ้นภาษีของโดนัลด์ทรัมป์อะไรก็แล้วแต่การที่สินค้าจีนเข้ามาตีการที่ตลาดเกษตรกรรมของไทย ในตลาดโลกราคาค่อนข้างตกต่ำหรือถูกแย่งจากคู่แข่ง และในขณะเดียวกันสินค้าภาคอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้า วันนี้สินค้าจีนก็เข้ามาตี ส่งผลให้ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ supply chain ต่างๆในภาคอุตสาหกรรมวันนี้กำลังอ่อนแอ หรือจะเป็นนักท่องเที่ยวเองซึ่งวันนี้ ต่างประเทศเองก็กำลังเจอปัญหาเรื่องของรายได้ภายในประเทศ ถ้าเราเอาภาพรวมต่างๆมารวมกันสถานการณ์ก็ไม่สู้ดีต่อการจัดเก็บภาษีของภาครัฐ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนหรือคนที่ทำงานกินเงินเดือนหลวง ผมก็ฝากเตือนนะครับว่าท่านก็อย่าได้ชะล่าใจ ว่าอาชีพเรามั่นคงอาชีพเรา คือไม่ได้เดือดร้อนอะไร วันนี้ไม่มีใครมั่นคงครับผมอยากจะบอกเลย เพราะ อย่าลืมว่าแม้คุณจะเป็นข้าราชการ แต่คุณก็ยังต้องอาศัยคนที่จ่ายเงินเดือนให้กับคุณ เรายังมีคนที่ จะต้องไปหารายได้ เพื่อที่จะเอามาจ่ายเป็นเงินเดือนจ่ายเป็นสวัสดิการเจ้าหน้าที่ข้าราชการ ถ้าฝ่ายจัดหารายได้ไม่เป็นไปตามเป้า ก็ย่อมส่งผลกระทบกระเทือนต่อพี่น้องที่เป็นข้าราชการ แล้วทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของคนที่ทำงานบริษัทเอกชน วันนี้นะครับ ผมก็ฝากเตือนไปถึงพี่น้องที่ทำงานบริษัทภาคเอกชน หลายคนอาจจะมีบริษัทที่มั่นคงยอดขายดี กิจการดูแล้วน่าจะรุ่งเรือง แต่หลายคนวันนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่บริษัทกำลังง่อนแง่น กำลังสั่นคลอน หลายๆคนนะครับ วันนี้ ยังลูกผีลูกคนอยู่เลย ว่าบริษัทจะไปต่อได้ไหมหรือบริษัทจะปิดตัว บริษัทจะย้ายฐาน บริษัทจะจ้างคนออก บริษัทจะชดเชย โดยที่มีการปลดพนักงานออก ผมว่าวันนี้ในภาคอุตสาหกรรมหรือภาคโรงงานเนี่ย พี่น้องผู้ใช้แรงงานวันนี้ก็เกิดความไม่ไว้ใจนะครับ วันนี้ผมก็เชื่อว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานเอง หลายๆคนก็เริ่มที่จะเกิดความไม่ไว้วางใจกับ เรื่องของการสร้างรายได้หรือแหล่งที่มาของรายได้ตนเอง เพราะอะไรครับ โรงงานอุตสาหกรรมของไทยวันนี้ ต้องสู้กับอุตสาหกรรมจากต่างประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นจากจีนจากประเทศไหนๆเข้ามาตั้งโรงงานแข่งก็มี หรือจะเป็นสินค้าจีนที่เขาผลิตที่ต้นทุนต่ำกว่าคุณภาพอาจจะสูงกว่า และส่งออกไปตีกับสินค้าที่ อุตสาหกรรมไทยผลิต วันนี้ เรื่องราวเหล่านี้กำลัง ได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นผมก็ฝากไปถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงาน เราต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า อาชีพเราเนี่ย มันมั่นคงไหมมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาไหม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองอนาคตออก มันก็จะทำให้เราได้ตระหนักและรู้จักเรื่องของการใช้เงินเรื่องของการวางแผนชีวิตพวกเรา ว่าอนาคตเราจะมีอาชีพสำรองอะไรบ้างนี่คือสิ่งที่มันจะเตือนเราเสมอ แล้วพอมามองในคนที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวสิ่งที่ผมอยากจะสะท้อนให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือ ปกตินะครับ ผมว่าถ้าย้อนหลังกลับไปหลายๆปี เวลา ที่อยู่ในช่วงหน้าเทศกาลวันสงกรานต์ มันจะมีทั้งร้านอาหารเนี่ยเต็มไปด้วย ผู้คนที่มาจอดรถเพื่อทานอาหาร ร้านค้าร้านขายร้านโชห่วยในหมู่บ้าน จะมีการซื้อเครื่องดื่มซื้อ อะไรต่างๆเยอะแยะนะครับการจับจ่ายใช้สอยในสูงมาก หรือตามห้างสรรพสินค้าต่างๆก็จะเยอะ เพราะจะซื้อเพื่อที่จะเอาไปฉลองกันอะไรต่างๆหรือจะเป็นรถยนต์ที่อยู่บนท้องถนนที่อย่างคาค่ำ ผมเห็นปีนี้นะครับผมมองเลยว่า แทบจะทุก segment ทุกภาคส่วนเลย มันน้อยลงมาก รถยนต์ที่วิ่งอยู่บนถนนวันนี้ก็น้อยลงไม่ได้มากขึ้นเลยนะครับจากการที่ผมได้สังเกตเนี่ยตลอดระยะเวลา3วันเนี่ย น้อยมากครับที่วิ่งอยู่บนท้องถนน อย่างหน้าบ้านผมเองเนี่ย จะมีรถยนต์ที่วิ่งในช่วงของเทศกาลไม่ว่าจะปีใหม่สงกรานต์เนี่ยผ่านหน้าบ้านผมเยอะมากนะครับแต่ปีนี้ไม่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วผมมีโอกาสไปจอดทานข้าวตามร้านอาหารตามปั๊มน้ำมันต่างๆ ผู้คนก็ไม่ได้เยอะแยะนะครับ คือคนที่จะไปกินร้านอาหารนะไม่ได้เยอะแยะอะไร ไม่ได้ไปต่อคิวอะไรเลย น้อยมากนะครับ ปีนี้ผมต้องบอกแบบนั้น แล้วการซื้อการขายในร้านโชห่วยในมินิมาร์ทในเซเว่นในแมคโครโลตัส ผมว่าช่วงนี้นะครับ ปีนี้ ก็ไม่ได้เยอะเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหมครับ ท่านผู้ชมก็ลองแชร์ไอเดียมาได้นะครับ แต่ภาพที่ผมเห็นวันนี้ ผมกำลังสะท้อนให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า คนที่กำลังทำมาค้าขาย วันนี้ผมเชื่อว่าก็เริ่มที่จะหวั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าทำไมกำลังซื้อมันหดหาย พี่น้องประชาชนที่กลับภูมิลำเนากลับมาเยี่ยมบ้าน การจับจ่ายใช้สอยทำไมมันลดลง ผมเชื่อว่าคนที่ทำมาค้าขายอยู่วันนี้น่าจะจับสัญญาณบางอย่างได้ และในขณะเดียวกันสัญญาณนี้มันก็เป็นตัวชี้บ่งให้เห็นว่า ผู้บริโภคเองหรือคนที่เป็นผู้ซื้อเนี่ย วันนี้เงินในกระเป๋ามันเริ่มร่อยหรอ เมื่อเงินในกระเป๋ามันร่อยหรอมันก็ส่งผลต่อการจับจ่ายใช้สอยที่มันจะลดลงตามไปด้วย วันนี้สิ่งที่ผมได้พูดภาพรวมให้ท่านผู้ชมได้เห็น ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองร้อยเรียงสิ่งต่างๆที่ผมได้พูด และลองเอามาพิจารณาและวางแผนชีวิตดูว่า อะไรคือปัญหาอะไรคือความเสี่ยงอะไรคือความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเรา และพวกเราก็ลองมองที่ว่าเราจะปิดความเสี่ยงอย่างไร แก้ปัญหาป้องกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการไม่คาดคิดหรือความไม่แน่นอนต่างๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เห็นสัญญาณที่มันบ่งชี้ให้เห็นว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดวิกฤตในอนาคตได้ ถ้าวันนี้พวกเราเตรียมความพร้อมพวกเราวางแผนอย่างดี เตรียมพร้อมที่จะรับมือ ผมว่าเรามีโอกาสที่จะไม่ ได้รับผลกระทบจากปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชน และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ